Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about how to increase your Thai words with เครื่อง เครื่อง is a Thai word that many foreigners can hear in the Thai conversation, and they have many questions about them because เครื่อง means machine, tool, and engine in the Thai language, and many Thai people always use เครื่อง with another Thai word, and the meaning of เครื่อง can change. So the following example, I will show you about the word with เครื่อง as prefix. You can learn how to pronounce them and how to make a sentence with them from these examples. เครื่องมือ เครื่องมือ ทอมเก็บเครื่องมือของเขาไว้ในกล่องเครื่องมือ ทอมเก็บเครื่องมือของเขาไว้ในกล่องเครื่องมือ Tom is a name. เก็บ means keep. เครื่องมือของเขา means his tools. ไว้ในกล่องเครื่องมือ means in a toolbox. เครื่องบิน เครื่องบิน เขาจะซื้อตั๋วเครื่องบิน เขาจะซื้อตั๋วเครื่องบิน เขาจะซื้อ means he will buy. ตั๋วเครื่องบิน means a plane ticket. เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ไม่ทำงาน เครื่องยนต์ไม่ทำงาน เครื่องยนต์ means the engine. ไม่ทำงาน means doesn't work. เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม นมเป็นเครื่องดื่มยอดนิยม นมเป็นเครื่องดื่มยอดนิยม นม means milk. เป็นเครื่องดื่ม means beverage. ยอดนิยม means popular. เครื่องหมาย เครื่องหมาย นกพิราบเป็นเครื่องหมายของสันติภาพ นกพิราบเป็นเครื่องหมายของสันติภาพ นกพิราบ means the dove. เป็น is a verb to be. เครื่องหมายของสันติภาพ means a symbol of peace. เครื่องสำอาง เครื่องสำอาง ยุโรปเป็นตลาดเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยุโรปเป็นตลาดเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยุโรป is a loan word of Europe เป็นตลาดเครื่องสำอาง means is a market of cosmetics ที่ใหญ่ที่สุดในโลก means the world's largest เครื่องประดับ เครื่องประดับ เครื่องประดับฮาโลวีนถูกแขวนจากทุกมุม เครื่องประดับฮาโลวีนถูกแขวนจากทุกมุม เครื่องประดับฮาโลวีน means Halloween decorations ถูกแขวน means hung จากทุกมุม means from every corner เครื่องเสียง เครื่องเสียง ฉันซื้อเครื่องเสียงใหม่ที่ร้านนั้น ฉันซื้อเครื่องเสียงใหม่ที่ร้านนั้น ฉันซื้อ means I bought เครื่องเสียงใหม่ means a new stereo ที่ร้านนั้น means at that store เครื่องแบบ เครื่องแบบ เขารีบสวมเครื่องแบบของเขา เขารีบสวมเครื่องแบบของเขา เขา means he รีบสวม means quickly put on เครื่องแบบของเขา means his uniform เครื่องดนตรี เครื่องดนตรี เธอเล่นเครื่องดนตรี3ชิ้น เธอเล่นเครื่องดนตรี3ชิ้น เธอเล่น means she plays เครื่องดนตรี means musical instruments 3ชิ้น means three ชิ้น is the classifier for musical instruments เครื่องปรุง เครื่องปรุง ขั้นตอนสุดท้าย ใส่เครื่องปรุงและคนให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้าย ใส่เครื่องปรุงและคนให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้าย means finally ใส่เครื่องปรุง means add the seasoning และคนให้เข้ากัน means and stir เครื่องวัด เครื่องวัด พวกเขาตั้งค่าเครื่องวัดก๊าซ พวกเขาตั้งค่าเครื่องวัดก๊าซ พวกเขา means they ตั้งค่า means set เครื่องวัดก๊าซ means gas meter เครื่องปริ้น เครื่องปริ้น กลับกระดาษในเครื่องปริ้น กลับกระดาษในเครื่องปริ้น กลับกระดาษ means reverse the paper ในเครื่องปริ้น means in the printer เครื่องราง เครื่องราง เก็บเครื่องรางไว้กับคุณ เก็บเครื่องรางไว้กับคุณ เก็บเครื่องราง means keep amulet ไว้กับคุณ means with you เครื่องเขียน เครื่องเขียน เธอทำงานในแผนกเครื่องเขียน เธอทำงานในแผนกเครื่องเขียน เธอทำงาน means she works ใน means in แผนกเครื่องเขียน means the stationery department เครื่องครัว เครื่องครัว หม้อและกระทะเป็นเครื่องครัว หม้อและกระทะเป็นเครื่องครัว หม้อและกระทะ means pots and pans เป็นเครื่องครัว means are kitchenware เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลข ฉันขอยืมเครื่องคิดเลขของคุณได้ไหม ฉันขอยืมเครื่องคิดเลขของคุณได้ไหม ฉันขอยืม means can I borrow เครื่องคิดเลขของคุณ means your calculator ได้ไหม is similar to a question mark of this sentence. Alright, you learn about 17 Thai words with เครื่อง already. That you see that there are many meanings about เครื่อง in these examples. So if you watch this video and you have any question about this video, you can leave your question in the comments. I will help you by giving my clear answer to make you understand the lesson today. So if you would like to learn other topics about the Thai language or Thai culture or everything about Thailand, you can suggest me by leaving your suggestion in the comments. I will bring your suggestion to make a video and teach you on my platforms. So you can learn Thai with me almost every day because I will post a new video from Sunday to Friday. Just subscribe my channel Learn Thai Happily with me, Stang, and click the bell icon for getting the notification of my new video. Thank you so much for learning Thai with me, speaking Thai with me, and watching me.
See you next time. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.